ฮัลโหลครับ
เมธา
ครับ เมธา
ค่ะ
ครับ ฟ้าแวบแวบครับ
นามสกุลฟ้าเว็บเว็บเหรอคะ
ครับผม
เมธาฟ้าเว็บเว็บเหรอคะ
ครับ
ฟ้าเว็บเว็บ
ครับ ฟ้าแวบแวบ ทวนทวนอีกทีครับ ขวาแวบแวบ
เมธาฟ้าเว็บเว็บค่ะ
ครับผม แล้วใบสั่งอะไรครับ
ทางเราตรวจสอบในระบบไว้ค่ะติดสายเราสักครู่ค่ะ
ครับผม
นี้ค่ะที่กองบังคับการตำรวจจราจรติดต่อไปเพราะว่าคุณมีเอกสารหนึ่งที่เป็นชื่อของคุณนะคะ
ครับ
ดิฉันอ่านรายละเอียดให้ฟังนะคะไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามนะคะ
ครับผม
ตรวจค่ะ
อ้าวอ้าว เขาแจ้งไหมครับว่าขับรถอะไรอะครับ
แจ้งค่ะไม่จอดให้เจ้าที่ตรวจสอบได้หลบหนีบนถนน
ครับ